สวัสดีค่ะ มาถึงดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำเดือนเมษายนกันบ้างนะคะ กับอาจารย์อ้ายปุญญชาค่ะ มาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาดูด้วยไพ่ Oracle นะคะ1ใบนะคะ สั้นกระชับเข้าใจง่าย แล้วก็มีเคล็ดลับเสริมดวงให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ในเดือนเมษายนในเรื่องของการทำงาน ได้รับการตอบรับดีค่ะ กับลูกค้ากับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะนับว่าเป็นการเดินหน้าไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว การทำงานของคุณนะคะ การทำงานกับเพศตรงข้าม ค่อนข้างที่จะสนับสนุนกันดี ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะได้เพศตรงข้ามผู้หญิงนะคะ ที่เป็นหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนฝูงสนับสนุนกันดีนะคะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชายที่เป็นเพื่อนคุณหรือเป็นคู่ค้าคู่สัญญานั้น ก็จะเข้ามาสนับสนุนแล้วก็เกื้อหนุนเรื่องการงานของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานอาจจะทำให้คุณนั้นได้พบกับคนที่รู้ใจคนที่ถูกใจอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะคะ ก็ไปอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีครอบครัวแล้ว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังจิตใจของตัวเองนะคะ ว่าการทำงานแล้วทำให้คุณรู้ใจนะคะ กับอีกคนหนึ่งนั้นจะเป็นปัญหาที่จะทำให้คุณมีปัญหากับคนรักคู่ครองของคุณหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะสำหรับในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็จะเทาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณเองมีทั้งรายได้ก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะนะแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเงินของคุณนะคะ มันก้ำกึ่งครึ่งๆกลางๆค่ะ รายได้มีเข้ามาแต่รายจ่ายก็รออยู่ทำให้ค่อนข้างเครียด แล้วก็คิดหนักพอสมควรนะคะการเงินนะคะที่คุณได้จากสีเทาๆใครทำธุรกิจเทาๆนะคะ หรือว่าจะต้องมีเทคนิคในการทำงานนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะก็ค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นนะคะในเรื่องของการเงินนะลื่นไหลไปได้หมุนเวียนไปได้ค่ะ ถึงแม้จะไม่ถึงกับติดขัดเลยนะคะ แต่ก็ยังผ่านไปได้ ถึงแม้จะไม่ถึงขนาดโดดเด่นราบรื่น แต่ก็ถือว่าโอเค มีคนเกื้อหนุนคนสนับสนุนนะคะทำให้มันผ่านแล้วก็มีความราบรื่นในเรื่องของการเงินไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เสริมนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นการเงินของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่ายังผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่บ้างนะคะ และอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจเทาๆ หรือว่าคุณอาจจะมีวิธีการนะคะได้เงินมาจาก การใช้ทริคนะคะ การใช้กลยุทธ์ การใช้เทคนิคสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูในเรื่องของความรักโดยภาพรวมกันบ้างค่ะ ความรักภาพรวมของคนที่เกิดในวันจันทร์ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันทำท่าเซ็งๆเบื่อๆยังไงชอบกลสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็โดยภาพรวมด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องของคนรักคู่ครองของคุณนั้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งหรือการพูดการสื่อสารที่ไม่ค่อยที่จะคลิกกัน ทำให้ตัวคุณนั้นค่อนข้างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ บางทีก็อยากจะเดินทางอยากจะห่างๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะอยากไปเที่ยว อาจจะไปท่องเที่ยว แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังติดขัดอยู่นะ คนที่บ้านอาจจะไม่อยากให้ไปก็ได้นะคะ ก็ต้องมาคิดพิจารณาดูว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่อยากให้ไปนะคะ ส่วนภาพรวมของคนโสดนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่า เซ็งๆเหงาๆเบื่อๆนะคะ ไปปะกันแหมข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไร อาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะรู้จักกันก็ได้นะคะ โดยภาพรวมของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ในเรื่องราวของความรักโดยสภาวะก็คือน่าจะเซ็งๆเบื่อๆมากกว่านะคะ หาทางไปเดินทางท่องเที่ยวใครที่มีคนรักคู่ครองแล้วก็พาคนรักคู่ครองไปท่องเที่ยวบ้างนะ ถ้าเกิดไปเที่ยวคนเดียวอาจจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่มีคนรักครอบครัวแล้วนะคะ คุณดูนิดนึงค่ะว่าคุณมีอะไรที่ปิดบังอยู่หรือไม่นะคะ หรือตัวคุณเองนะค่อนข้างที่จะ ถูกสำรวจหรือเปล่าจากคนรักคู่ครอง หรือตัวคุณเองกำลังที่จะระแวงคนรักคู่ครองของคุณหรือเปล่าว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ พยายามที่จะสำรวจตรวจตรานะ เพราะฉะนั้นการมีความลับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง แต่ว่าอาจารย์เห็นหน้าคุณมากกว่านะ คุณอาจจะคอยสำรวจตรวจตราแฟนของคุณนะ คนที่มีคนรักคู่ครองแล้ว ช่วงนี้มันเหมือนระแวงสงสัยชอบกล เอ๊ะ มีอะไรที่แบบมีความในใจ มีอะไรที่ปิดบังฉันหรือเปล่านะคะ นะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองในช่วงนี้นะคะ กับคนรักคู่ครองก็อาจจะมีในเรื่องของความระแวงสงสัย หน้าชื่นอกตรมนะ หน้าก็ยิ้มอย่างนี้แหละนะ แต่ว่า เอ๊ะ ยังมีความระแวงสงสัยอยู่ หรือตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้น่าจะยิ้มทีเดียว แต่ว่าคุณเองนั้นมีอะไรปิดบังคนรักคู่ครองของคุณอยู่หรือเปล่า มีการพูดคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่เป็นความลับแล้วมันไม่ถูกต้อง ก็ต้องระมัดระวังเกิดความเสียหายได้สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ส่วนคนโสดนั้นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครที่เข้ามาพูดคุยกันก็พอที่จะเดินหน้าประคับประคองไปได้นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเข้าทางผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนนำหน้าไปเหมือนกันสำหรับคนโสดที่เกิดในวันจันทร์นะคะสำหรับในเดือนนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญแสงสว่างค่ะนะคะ ก็คือโดยเฉพาะเทียนแสงสว่างนะคะ แล้วก็มีเทียนแล้วก็มีเชิงเทียนได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ติดขัดนะคะ คุณก็จะได้มีความราบรื่น งานที่มันหายไปห่างหายไปก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาติดต่อทำให้คุณนั้นได้เงินได้รายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะ การเสริมดวงด้วยการทำบุญแสงสว่างถวายเทียนแสงสว่างพร้อมเชิงเทียนนั้น ก็จะมีแสงสว่างที่จะนำพาคุณหาทางออกของปัญหาได้ มีสติปัญญานะคะ เกิดปิ๊งนะคะ เกิดปัญญาขึ้นมานะคะทำให้คุณนั้นคิดดีทำดีนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาหาคุณนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ